สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ แซมมาแนะนำรถขายดีนะครับ เป็น เอ ไอ เอส ปี สองพันสิบเก้า ตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะครับผม คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อเงินสดเท่านั้นนะครับ คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่แซมมีหมดแล้วหมดเลยนะครับ คันนี้เลยนะครับผม เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่แซมสตาร์ทเครื่องให้ได้ยินด้วย เครื่องเดินเงียบปกตินะครับ นี่นะครับ ฝาก็ฝาเดิมนะครับผมนี่นะครับ เพจ อีซูซุ ก็ยังอยู่นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับคันสุดท้ายนะครับ คันนี้สติกเกอร์พวกเนี้ยแซมลอกออกให้ทั้งหมดนะครับ ภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะหนังครับภายในนะครับ นี่จะมีในส่วนของเนี่ยครับเหมือนเป็นเป็นชุดมิกเซอร์หรือเปล่าแซมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed แต่ว่าคันนี้แซมแจ้งก่อนเลยครับ หน้าจอ touch screen ไม่ได้นะครับนี่ครับกดกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าอาจจะต้องไปไปเปลี่ยนจอนะครับนี่นะครับ แต่ว่า กล้องหน้ากล้องหลังยังใช้ได้ มันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับนี่ กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับนะครับนี่มันจะเปิดได้ทั้งสามฝั่งเลยนะครับ ข้างหลังข้างข้างข้างซ้ายขวานะครับ มาเดี๋ยวแซมพาไปดูเลขไมล์กันเบาะตรงนี้เดี๋ยวแซมแก้ไขให้นะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแซมแก้ไขให้นะครับ มีแตกมีขาเล็กน้อยนะครับ นี่หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในก็มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ตัวเซฟนะครับลำโพงนะครับมีให้นะครับ นี่สายไฟนะครับ ชุดสายไฟ รวมไปถึงนี่ชุดแปลงไฟนะครับเป็นไฟบ้านเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับนี่ครบถ้วนนะครับในตู้นี้ก็จะมีนี่ครับชุดแอมต่างๆ มีไมโครโฟนให้สองตัวนะครับ ส่วนเก๊ะด้านบนนี้เป็นเก๊ะในส่วนของเก็บของต่างๆนะครับ เก็บของนะครับผม มีฟงมีไฟต่อใช้งานได้ปกตินะครับ มีเชลฟ์ขายวางของนะครับ ตู้ แล้วก็นี่มีช่องใส่ของอีกนิดหน่อยนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หมดแล้วหมดเลยนะครับเออแซมแจ้งนิดนึงก่อนมันมีตำหนิอีกนี่อีกนิดนึง ในส่วนของตรงมุมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าตรงมุม เนี่ยครับมุมตรงนี้มุมบนขวาเนี่ยมันจะแตกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ขายอย่างนี้เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับคันสุดท้ายแล้วปีสิบเก้าเกียร์ธรรมดา พวกทีวีอะไรข้างในนี่ให้หมดเลย นะครับ ทีวีจะอยู่ตรงมุมมุมด้านด้านข้างนี้นะครับทีวีเป็นจอ แอล ซี ดี สามสิบสอง นิ้วนะครับสามารถต่อในส่วนของ Wi-Fi ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปดูทีวีอีกนิดนึง มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับลูกค้าอาจจะมองไม่เห็น มันจะซ่อนอยู่ข้างหลังหลังตู้ตรงนี้นะครับตรงข้างๆลำโพง นะครับ เปิดแซมเปิดไม่ได้อีกฝั่งหนึ่ง มันแคบนะครับ สนใจยังไงเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ คันสุดท้ายแล้ว สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาเงินสดเท่านั้นนะครับผม ทำจำทะเบียนไว้ครับหกเจ็ดศูนย์คันสุดท้ายแล้วนะครับ ยางเป็นยางปียี่สิบนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม